ว้า
스피드를 이용하라 이렇게. 봐봐. 이렇게 하고 스피드를 이용해야 돼. 하나, 둘.
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จากเนินดินกลายเป็นแปลงเกษตร เอาเป็นบางระจันหนึ่งสองสาม <laughs> มาลองครับมาลอง
สังเกตดูนะครับ
ใครอยากเลื่อยมาดูนะครับมาดูมาดู
ประมาณนี้ครับ
อ๋อให้สับที่ปล้อง เคยทำมาก่อนไหมครับ ไม่เคยเลย ระวังเลื่อยมือตัวเองนะครับ
จะไปเปิดบริษัทก่อสร้าง
<laughs> มาที่นี่แล้วทำเป็นทุกอย่างเลย ดีเลยครับ
เริ่มเก่งนะคะ
โอ้ แบบนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่
ใช้มีดตัดนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ประหยัดเวลาไปเยอะแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวใช้มีด โอเค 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 เย้ Mr. Jet from Korea. <laughs>